ถ้าเจนนี่ให้โอกาสเนี่ยผมยินดีอย่างยิ่งครับผมก็อยากที่จะลองศึกษาด้วยตนเองว่าประสบการณ์เนี่ยนะครับมันผมว่ามันมีความสำคัญแล้วเราก็จะได้นำมาใช้กับเราที่ที่เราตั้งใจจะเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพเนี่ยให้กับประชาชนอยู่แล้วนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จเหมือนที่ที่เจนนี่เขาทำเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเขาแต่อย่างน้อยเราได้มีประสบการณ์จริงแล้วก็ได้ร่วมได้ร่วมกับเขาได้เห็นเหตุการณ์จริง ครับผม คือผมเนี่ยพยายามรณรงค์เรื่องความรู้ทางโรคระบบประสาทโดยเฉพาะทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke Fast Track หรือสองร้อยเจ็ดสิบนาทีชีวิตเนี่ยทำมาสิบหกปีเนี่ยเราพยายามมีสื่อในหลายๆรูปแบบเนี่ยก็พบว่ามันไม่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างมากนะครับหรือแม้กระทั่งที่ปัจจุบันหน่วยงานของรัฐเช่นสสสเนี่ยทำการรณรงค์ความรู้โรคต่างๆนะครับเช่นเมาไม่ขับหรือว่าการเลิกดื่มแอลกอฮอล์เลิกสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆที่โฆษณาทางทีวีเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เข้าถึงประชาชนได้ในระดับหนึ่งแต่พอเห็นปรากฏการณ์ของเจนนี่ที่มาไลฟ์ TikTok นะครับแล้วก็ มีคนเข้าชมหลายแสนรวมทั้งถ้ามีดาราที่เป็นคนดังอย่างเช่นอ้ำพัชราภามาเนี่ยคนเข้าดูเป็นล้านแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ สามารถดึงคนอยู่ได้ตลอดเวลาสิบแปดชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ผมเลยมองว่าถ้าเกิดเรานำปรากฏการณ์ตรงนี้ นะครับแต่เปลี่ยนจากการขายสินค้าเนี่ยมาเป็นการให้ความรู้เรื่องการบริการดูแลสุขภาพนะครับหรือการบริการที่มันรีบด่วนเช่นโรคทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองทางด่วนโรคหลอดเลือดหัวใจแบบนี้เป็นต้นหรือต้องการที่ที่จะให้ความรู้ที่แบบเหตุการณ์ที่มันทันยุคทันสมัยต่างๆและต้องการให้เข้าถึงประชาชนให้มากขึ้นเนี่ยถ้าเรานำสองสิ่งนี้มารวมกันประกอบกับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีคุณหมอหลายท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ใช้ Facebook Live TikTok Live ต่างๆทำกันอย่างดีเลยครับแต่เราก็จะเห็นว่ามีมีคนเข้าชมเนี่ย จำนวนระดับหนึ่งอาจจะเป็นหลักร้อยหรือหลักพันแต่ถ้าเรานำเทคนิคที่เจนนี่ได้ได้นำเสนอเนี่ยมาประกอบกับความรู้ของคุณหมอต่างๆนะครับมันอาจจะทำให้การเข้าถึงของประชาชนมากขึ้นหรือถ้าเรามีโอกาสได้ไปไลฟ์สดกับเจนนี่ด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึง สื่อความรู้ต่างๆที่หมอเราต้องการที่จะให้ความรู้ตรงนี้ได้เนี่ยเป็นปริมาณที่ที่มากนะครับและถ้าเรามีการปรับตรงนี้มาทำอย่างต่อเนื่องร่วมกับดาราคนอื่นบ้างทำอย่างสม่ำเสมอ ครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ สสสเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่ทางด้านการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยลองลองศึกษาเรื่องแนวทางนี้ดูดูซิว่ามันจะเป็นความจริงได้หรือไม่ว่าปรากฏการณ์ของเจนนี่เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบในการปรับวิธีการให้ความรู้กับประชาชนได้ได้หรือไม่ครับอันนี้คือคือหลักๆเลยที่ที่ผมคิดไว้